คุณย่าคุณกินอะไรเนี่ย โอ้ย
อร่อย สวัสดีค่ะพี่พี่ยินดีต้อนรับกลับมาที่เกม The House of Da Vinci นะคะ part ที่สองนะคะ ครั้งนี้จะไม่ใช่มีย่าแค่คนเดียวเพราะว่า
รอบก่อนง่วง <laughs> เดี๋ยวนะ
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยว ก่อนอื่นเลย คุณบอกว่า part สองใช่ไหม
ครับ
แล้วตูจะไปตัดสรุปปริศนาไหมเนี่ย
อ่าเขาบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเออบ้านทุย
ก็คือมันเป็นเครื่องจักรเอาไว้ต่อสู้ก็คือ
มัน เครื่องจักรรบอะ
ไว้ที่ battle นั่นแหละ
ของอืมเครื่องจักรรบของในยุคโรแมนานะคะที่ถูกสร้างขึ้น
ก็พวกแบบ หน้าไม้อะไรพวกเนี้ยอ่า
ถูกสร้างขึ้นโดยในยุคโรแมนามากกว่าวะ แล้วก็ ที่อะไรวะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่มันยิงไฟอะไอ้ที่มันปิ้วปิ้วปิ้วหยดใส่หินเออก็คือไอ้เครื่องยิงหินเนี่ยเนี่ยมันมีแบบว่ามันเป็นแบบ
เครื่องยิงไฟใช่ไหม
มีเกราะป้องกันอยู่ข้างนอกอะนะมันก็เลยมันแบบว่าสามารถป้องกันพวกทหาร แล้วก็คนที่เป็นคนควบคุมไอ้ตัว เครื่องยิงหินอันนี้ด้วยเนาะ
อ่ะ
อืม
ถ้าอธิบายก็คือ ไออุปกรณ์เนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าหนังสติ๊กยิงหินเนาะ
เอาง่ายๆเออใช่ใช่เหมือนหนังสติ๊กยิงหิน
มันเอาไว้เป็นเครื่องมือปิดล้อมอืมอืมอืม
แล้วก็แต่อันเนี้ยคือเป็นแค่แบบจำลองใช่ แล้ว
แบบจำลอง
ถั่วต้มแบบจำลองนะครับ ข้าก็อยากเจอเจ้านะ แต่ว่ามันมีบางอย่างบอกให้ฉันต้องไป ถ้าไม่มีทางเลือกข้าต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไร ต้องเก็บที่แห่งนี้ไว้เป็นความลับ
ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม
จนกว่าข้าจะกลับมา เออ ลองมองไปรอบๆห้องดูสิ แล้วลองบอกข้าว่าเจ้าคิดยังไงกับสิ่งประดิษฐ์ของข้า
อืมผลงานของข้านะผลงานของข้า
ยังไงดีครับ ยังไงดีครับ
How do work
How to work it เรามา
แหมตอนแรกอุตส่าห์ว่าจะมานั่งขี้เกียจ
ไม่มีทางครับ
<laughs>
คุณต้องช่วยฉันแปล
อะไรวะนี่ ไม่นะ แกกำลังเอามิ้งขี้เกียจมาทำอะไรอย่างนี้นะเนี่ยให้ตายสิ
ยกธงขาว
ไม่ได้ปะ
ยกยกยกธงขาว คือประเด็นว่าย่าก็เป็นพวกที่แบบว่าเล่นเวลา <laughs> เวลาเล่น puzzle ก็จะไม่ค่อยอธิบายนะคะ คือเมื่อกี้มันสีมันไม่ตรงกันใช่ไหมตรงเท้าของทหารอะ
ก็คือต้องยกยกธงขึ้นมาแล้วก็ทำสีให้ตรงกันนั่นแหละมันก็แค่นั้นเอง
นี่โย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  ยกธงขึ้นอะมันเออเออ
อ่าแล้วก็จะปลด puzzle ด้านล่าง
เอาคนที่แม่งไม่ค่อยอธิบายเรื่อง puzzle มาเล่นกับคนที่แม่งก็อธิบายไม่รู้เรื่องนะครับ
ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเหมือนกลไกสองตัวเนี้ย เมื่อมันเอามาทำต่อกันใช่ไหมมันจะยก
มันไม่เหมือนกันกลไกสองตัวนี้ไม่เหมือนกันกลไกสองตัวนี้ไม่เหมือนกัน
อ่าใช่และตัวเนี้ยเป็นตัวหมุนพอหมุนมาปุ๊บ อ่ามันก็จะได้
นี่ไงได้แล้ว
ลูกหิน
ว่าแต่กูยิงไปไหนก่อน
นี่แหละครับเขาเขาเรียกว่าหนังสติ๊กสมัยโบราณเนาะ
อ่าเดี๋ยวลองเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ
มันมีกลไกอีกครับ
โอ้
อ่า
เรียบร้อย
แทนที่มึงจะเอา
ยิงไฟมาแล
แทน้ที่มึงจะเอาไฟแช็กไปจุด
ว สมัยนั้นมีไฟแช็กที่ไหนล่ะไม่ขีดเถอะ
เอาเราแหมนี่คุณเอาผมมาเล่นเกม puzzle อีกแล้วอย่างนั้นเหรอได้
อะไรหรอเนี่ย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 มันวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยนะเว้ยอุ้ย ได้ achievement
เสียอย่างกับไสยศาสตร์ เออคุณย่าครับผมขอถามนะครับคุณเล่นภาคเนี้ยอ่าคุณคุณเล่น
ครับ
House of Da Vinci มากี่ภาคแล้วครับ
อ่ะจริงๆเล่นจบไปสองภาคแล้วและภาคสามมันมาแล้วด้วย <laughs> ก็เลยจะมา cast
แล้วแล้วนี่ภาคไหนครับ What the fuck
เลยจะมา cast ให้มันจบภาคแรกสักที
คุณกำลังรังแกผม
อะไรใครรังแกซารุไม่มี
โอ้โห
ตอนนี้ข้าได้พบกับดยุก บอเจียแล้วนะคะเป็นครั้งแรกเลยที่ข้ารู้สึก รู้สึกตกใจกับความ ฉลาดแล้วก็
รู้สึกตกตะลึงกับความฉลาดนะ
เออเออเออนั่นรู้สึกตกตะลึงกับความฉลาดของเขาแล้วก็ความเลวของเขานะคะ <laughs> ที่
เฮ้อ
เลวโดยที่ไม่เลือกวิธีในการเลวนะคะ เอ่อ อำนาจและเกียรติยศที่เขามอบให้ กับข้าทำให้ข้าพอที่จะคาดเดาได้ว่าสายสัมพันธ์จะไม่จบลงง่ายๆก็คือเหมือนน่าจะไปเกี่ยวพันแล้วมันน่าจะตัดยากอะ <laughs> เหมือนไปยุ่งเกี่ยวกับเขาแล้วน่าจะตัดยากนะคะตัดยากแล้ว
เป็นความสัมพันธ์ที่ยุ่งยากกันแหละเพราะว่าถ้าสมัยก่อนเรามีความสัมพันธ์กับคุณนางปุ๊บอ่าถ้าคนอื่นรู้ว่าเราจะมีปัญหาใช่
ค่ะ อืม ชิบหายเลย อ่าชิบหายเลยทันทีข้าได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เหมือนเป็นตัวแทนของเขานะคะเป็นตัวแทนจิตวิญญาณเหรอ จิตวิญญาณเพื่อที่จะขอทุนฟรีจากเขาและท่านนายกก็ได้มอบทุนฟรีให้กับข้าจริงๆแต่ข้าไม่รู้ตัวเลยว่าเมื่อเข้าไปแล้วมันถอยออกยากก็คือ เข้าไปแล้วทั้งตัวนี่ก็คือเหมือนแบบว่าดันไปขอทุนกับเขานะคะดันไปไอ้นี่กับเขาด้วยเออก็โชคดีนะครับว่าไม่ใช่และมึง
ถ้าไม่ใช่อันนี้ก็ต้องเป็นอันอื่นท่านลองไปดูอันอื่นก่อนสิ
หมุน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 
เอ๊ะ
หมุนหมุนหมุนกูกูว่ามันหมุนได้แหละแต่คือแบบเดี๋ยวแป๊บนึงนะเรียงก่อนเรียงเรียงเรียง
มันต้องหมุนตามสีหรืออะไรหรือเปล่า
นี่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  อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อืมมันต้องหมุนข้างล่างก่อนแล้วค่อยไปหมุนข้างบน แล้วก็สองอันอยู่ไหนนะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อ่ะได้ละ พระจันทร์นะคะ combine ได้ไอ้ที่มันมีสัญลักษณ์บวกอันนี้คือ
อ่า
combine ได้นะซารุ และเรา combine กันดีกว่ามา
คอมไบ
แต่กูต้องมานั่งหมุนเองนะ เอลซิดัสเรียบร้อย ซิดัสเหมือน
หมดโลกแล้วมั้ง
ชื่อเทพเจ้าอ่ะ มาละอ่ะกุญแจเดี๋ยวซารุเดี๋ยวกูวางกุญแจให้นะเพื่อนดูนะหนึ่งสองสาม แล้วกูต้องมานั่งลากแม่งเนี่ยอ้าวกูเกลียดสุดเลยเออ เรียบร้อย ซารุเดี๋ยว puzzle ต่อไปจะให้ซารุเป็นคนแก้นะครับ
ฮะ
ให้พยายามเอ่อยึดครองยุโรปนะ อันนี้ก็คือพื้นที่ยุโรปเนาะให้พยายามยึดครองยุโรปเนาะ โดยที่เราจะ สามารถขยับตัวหอคอยพวกนี้ได้เฉพาะตรงที่มันลิงก์กันเท่านั้นนะ แล้วก็จงจำไว้นะคะว่าเราสามารถยึดครอง เออเขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถยึดครองหอคอยอันอื่นได้ก็ต่อเมื่อทหารเราเพียงพอเนอะเราจะเริ่มที่ ซาร์ดิเนีย เราจะเริ่มที่หอคอยซาร์ดิเนียกับทหารอีกสามสิบเอ็ดคน อืม ก็คือ ยึดทั้งหมดเนี่ย บวกเลขครับอ่ะซารุมา
อืม
สี่สิบหกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดและสามสิบแปดสามสิบแปดแปดสิบเจ็ดแปดสิบเจ็ด
ไปไวกว่ากูอีก
มาแล้วเนี่ยได้แล้ว
เอ้ยไอเนี่ยใช้กับอันนู้นได้ปะ
น่าจะได้
ได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> มึงก็นั่งดูกับกูเนี่ย เออเชียแล้วเราก็ตั้งหมากไว้เรียบร้อยขึ้นมาแล้ว มีคำสั่งให้กูอีกเหรอวะ เรียบร้อยตอนนี้อิตาลีเป็นของคุณแล้วยังไงก็ตาม เออคุณมี challenge ใหม่นะ <laughs> คุณมีหน้าที่ใหม่ในการทำนะคะก็คือเอ่อ ดินแดนที่อยู่ทางตอนเหนือ ของอิตาลีแล้วก็ทางตะวันตะวันออกเออตะวันออกของอิตาลีไหนลองพิสูจน์ดีว่าคุณสามารถยึดครองพื้นที่ทั้งหมดมาเป็นของคุณได้หรือไม่
ต้องพิสูจน์อะไรอีกนะ
พิสูจน์ว่ามึงจะยึดครองพวกนี้ได้ไหม
นาเนี้ย
ร้อยยี่สิบเอ็ดไปที่ห้าสิบแปดห้าสิบแปดเป็น อ้าวมา บวกเลขนะครับ
แพ้ แพ้คุณย่าไปเล่นเกมยุทธศาสตร์เหมาะกับเหมาะกับคุณย่ามาก
โทษโทษโทษไม่เกมนั้นกูไม่ได้ <laughs> puzzle กูได้แต่เกมเกมใช้สมองยึดครองอย่างนั้นกูไม่ได้ว่ะวางแผนอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณทำได้ดีมากเลยคุณได้เออแสดงอภินิหาร
อ่าทำไมวะเพื่อน อภิหารนะครับอืม
<laughs> คุณได้แสดงว่าคุณอะเก่งกว่าเอ่อผู้การมากแค่ไหนนะคะทีนี้ไปยึดส่วนที่ยุโรปต่อนะคะเป้าหมายต่อไปคือแอฟริกา ไหนวะแอฟริกา
ยึดให้หมดนั่นแหละ
ไม่ใช่ มึงขยับมาทางนี้ไม่ได้หรอ
เออนั่นแหละ คือจะบอกสักพักแล้วแต่แบบมือไวชี้หาย
อืมไม่ได้จะมือไวไหมอะ
<laughs> มาปริศนาต่อไปพร้อมหรือยังครับ
Holy shit อันนี้อันนี้ง่ายนะคะอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเอ้ยแป๊บนึงนะ
เออคุณคุณย่า
ว่า
มีมีปริศนาหนึ่งไปเล่นเตอร์ติส
ไม่ ตัวตีเล่นอยู่
มันมีอะไรอ่ะโล่เหรอ
โลและโลมีตรงไหนเป็นโลบ้างครับคุณซารุคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ภาพมันเลือนลางที่ไหน
อะไรอีกอะครับ เม็ด
ฮะ
เพชรเหรอ blue crystal
เอามาได้ด้วยเว้ย
เอามาทำอะไรก่อน
ลูกคริสตัล ขอคิดก่อนนะ
ซารุว่า
อย่าบอกนะว่ากูว่าใช่เอาเอาเดือยลงไปไข
ซารุว่า ฮะ
นั่นแหละ
อะไรคือเดือยวะ
อ่า
ไอ้นี่คือเดือยเดือยเหรอ
ขันโยกอ่ะ เรียกมันว่าคันโยกแล้วกันมึงเองไม่น่าจะเข้าใจเอ้ยมันมีอะไรอ่ะ
แอะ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 ตรงยังตรงยังตรงแล้วแหละ
อ๋ อ
ตรงตรงแล้วตรงแล้วยังไงต่อ
มีอะไรโผล่ออกมานะ
เอ
มีคุณย่าโผล่ออกมาหรือเปล่านะ
มั้ง อาจจะพีกูก็ได้นะซารุ
น่าเนียน
เออไปยิงอีกรอบนึงจุดไฟเรียบร้อย
แทนที่จะทำอะไรให้มันยุ่งยากแค่เดินไปจุดอะแค่เดินไปจุดอะ
ครู่นะคะ
เราว่าเราจะให้ใส่
เรียบร้อย puzzle มาอีกหนึ่ง เย
ฮ่อฮ่อ้ฮ่อฮ่อ
สี่หนึ่ง
รับสมองประลองปัญญา
ไม่ได้มันต้องมีตัวไขแป๊บนึงนะตัวไขอยู่ไหนอยู่นี่นี่เอง อ๋อ แล้วข้างบนมีอะไรปะ ไม่มีมีแค่นี้โอเคแล้วก็
มันน่าจะเล่นได้หลายมันน่าจะแบบเอาเมาส์มาได้หลายอันนะน่าจะแบบ
สี่ ช่วยกันคิดวุ่นวายกันชิบหาย
มันกันน่าดู อ๋อเหมือนเหมือนกับเกมที่เราเล่นในไลน์ใช่ไหม
เออวุ่นวายชิบหายเลยอันนั้นอะแย่งกัน อ่ะ
ขโมยขโมยปริศนานี้มาเก็บไว้ในตัว
และแล้วคือแม่งหาไอ้คำใบ้ไม่เจอด้วยนะคำใบ้กูอยู่ไหนวะแม่งเอ้ย
หันหันหันไปหาคุณย่าไอ้คำใบ้ที่กดไว้มันหายไปไหนวะ
กูหันมาอีกทีอะไรคืออะไรกูยังไม่มีเลยสรุปอยู่ตัวไอชินหมดเลย
ตามไปคุณชิน
โวยวายชินเอามา
จำจำปริศนาที่มันให้ต้มยาได้ใช่ไหมคือแบบคุณชินครับที่ต้มยาเหรอ
ก่อนจะคุณชิดครับที่ต้มยาล่ะเดี๋ยวนะเพื่อนมันหายไปไหน
อ่าแผ่น นั่นไงนั่นไงแผ่น คุณไหมคุณไหมเหมือนกันที่แล้วเนาะเออ
อะไรหลอม
หน้าตาคุณคุณเนาะคุณย่าเนาะ
อะไรหลอมไปจ้า ง่ายๆชิวๆเนี่ยซารุก็แก้ได้เชื่อยาก
อืมใช่เหรอ
ใช่เชื่อยากเหอะ แต่อันเนี้ย
นั่นมันลูกอะไร
<laughs> มึงมีปัญหากับกูแล้ว <laughs> กู กูต้องหมุนมึงใช่ไหม
<laughs>
เนี่ยแหละ โอ้โหอย่าบอกนะกูต้องไปแก้ puzzle อีกฝั่งหนึ่งโอ้ โอ้ยกูต้องมานั่งหมุนลูกบอลมึงเนี่ย ว้าว
เฮ้ยพินบอลเลยนะ ลูกพินบอลเลยนะ
ก็คือแม่งเป็นเกม เกมเดียวกับเอเกมอะไรนะเอ The Room อะแม่งต้องใช้มือทำทุกวัน
อ๋อ No More Room in Hell นะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละ room มึงติดอะไรครับ นาเนียน
เอ๊ะ เอ๊ะ
What What
จะว่าไงดีล่ะลองมาดูลองมาดูด้าน
โอเค
ไอ้เชี่ยมึงอย่างนี้เลยเหรอ
โอเคคิดอะไรให้มันยุ่งยาก <laughs> คิดอะไรให้ยุ่งยาก
ทุเรศมาก เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา
เออคิดอะไรให้ยุ่งยากครับสรุป อย่าใครให้มึงชิดกันครับสี่สองสาม
อ่าสี่สี่หนึ่งสี่สี่สองอะไรครับ
เก้าครับ
แปด
<laughs>
มึงทำนวนได้ดีมากแต่อันนี้มันตกม้าตายโว้ย
อันหล่อไม่ได้เหรอ
แค่เปิดอะคุณย่าแค่เปิดแค่เปิดมันออกมาคุณย่า
กูก็นึกว่ามีอะไรกูก็นึกว่ามีอะไรปริศนาให้กูอีกหรือเปล่า
แค่เปิดมันออกมาคุณย่า
โอเคได้ละ
เออ
ครับ
คุณย่าคุณย่าผมผมผมก็จะพูดคำนี้คุณย่าทำอะไรให้มันยุ่งยากวะ
เฮ้ย
ทำอะไรให้มันยุ่งยากแต่มันไม่ได้อยู่ฝั่งนี้
พี่ซารุ อันนี้มันของฝั่งนี้
เชื่อผมมันไม่ได้อยู่ฝั่งนี้
อันนี้มันของฝั่งนี้ ละ
ใช่แต่มันล็อกอยู่
ไปยังไงวะเนี่ยกู อืม อืม
ผมว่ามันต้องมีกดได้เลย กดได้ไหมคุณย่า
ไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้
อ่าปลดล็อก
อ่า กดไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้
ส เอ่อใส่ใส่เข้าไปเลยคุณใส่เข้าไปเอ
มึงขยับแทนกูไหมล่ะแม่งขยับยากชิบหายเนี่ย
อยัด ยัดเยียดมันเข้าไป
แม่งเอ้ย อ่ามีอะไรมา
มึงไม่ติดอะไรใช่ไหม
Holy crap
ฮะ
โอ้
มึงเอาอะไรมาให้กู
ชิชิเออ อืมมันขยับยากจริง
เรียงเรียงมุมเรียงมุมเรียงมุมคุณเรียงมุมเรียงมุมเออมุมสวยๆมุมสวยๆ
เออกูว่าใช่
แล้วก็มี
เออ
what the fuck
อะไรวะเนี่ย
มึงเอามาให้แท่งเบลเลอร์เลยสัส
อะไรวะเนี่ยเนี่ยอะไร โอ้ใช่แล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊
เอ๊ะ เดี๋ยวนะมันเหมือนมันเคยมีปุ่มอยู่นะ เออ
ะ มันคืออะไรนะ
หมุนดิหมุนดิเออ
มันคืออะไรนะโอ้โห อะไรของมึง
<laughs> มึงเอาอะไรมาให้กู
Holy crap แล้วก็หมุนยังไงก่อนอ๋อโอเค รูบิก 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 อืม รูบิก รูบิกรูบิก
อ่าคุณเป็นผู้ผู้เชี่ยวชาญนี่เออนั่นแหละ
รูบิกรูบิก รูบิกนะครับ รูบิก รูบิก
มันมีช่องใส่ข้างบนขวาไม่ใช่เหรอวะใช่ไหม
นี่ไงช่องสุดท้ายเนี่ย เออ
เออ ยัดดิ
ใส่เข้าไปนะครับ ลงมา อ่ะปริศนาอีกหนึ่งอันนะครับ ซาลูแก โอ้ย
กูว่าไม่ต้องแก้แล้ว
ฟันหัวเลย
ใส่ดิใส่ดิ
ว่าใช่แหละหัวแพ้แหละ
ใส่ดิ
กูต้องหมุนด้วยเหรอ
หมุนดิ
มึงใส่ให้กูเลยไม่ได้เหรอ
หมุนดิ
เออจะไม่ใช่ผิดฝั่งไม่เลย อืม เรียบร้อย
What the fuck
ปิดไปแล้วด้วย เสร็จแล้วใช่ไหม ถ้าปิดแล้วแสดงว่าเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้น ไอ้นี่คืออะไรครับ และ
มาใส่นี่เหรอ
ใช่แหละ
แล้วมันโอ้โห
อ๋อ ปราสาทอีกหนึ่งอัน เยี่ยมเลยครับ อะไรล่ะเนี่ย
เอ่อ คุณคุณย่าคุณย่าประสาทเหมือนกันเว้ย
หมายถึงปราสาทกูจะแดก
ประสาทจะแดกแล้ว
อันนี้หมุนได้ มึงมาซ่อนอะไรตรงนี้ก่อน
เฮ้ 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 This is a key
เออ this is a key
เอ๊ะคุณย่าคุณย่า
ข้างบนนี่คืออะไรวะ
ผมว่าผมว่าลอง ใส่เข้าไป
อะไรเหรอ
คุณย่าลองใช้แว่นส่องดิ
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บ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  ไม่ใช่กูไม่ได้จะขยับมึง โอ้ย
ไม่มีอะไรใช่ไหม
มีครับ เต็มเต็มเลย
เฮ้ย มีเหรอ
มีร่องรอย ร่องรอย
โอ้โห ฮะฮะเดี๋ยวนะ มันโยกหัวมาเลย
วะ
<laughs> ฮะ มีอะไรอยู่ข้างใน
<laughs> นาเนียน
อ่าคุณย่า
ครับ
ตามตามที่เขาพูดกันใช่ไหมมีภาษามีปริศนาในปริศนาอีกทีหนึ่ง
ครับปริศนาในปริศนาอีกทีหนึ่งครับ ถูกต้องครับ และนี่อะไรอีกวะเนี่ย ใบมีดพับ
มีดพับ เอมาดึงมีดได้ไหม
ดึงได้ ดึงได
เอ้อ
แล้วกูตัดอะไรนี่เหรอ
น่าอะไร ตัดได้ปะ
โอ้โห กูต้องมานั่งไขเองอยู่เหรอ ไม่ โอ้โห โอ้โห
เลื่อยเลื่อยเลื่อยเอาฮือเจ้าบึดฮือเจ้าบึดฮือเจ้าบึด
กูต้องมานั่งเลื่อยเองอีกเหรอ ดึง ต้องดึงอันนี้ออกเองด้วย เหนื่อยใจว่ะ
ทุเรศมาก
น่าเนียนกดเข้าไปไม่ได้แล้วใช่ไหมกูจะได้ใส่
โอ้โห
เอออันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ตอนแรกว่าตอนเอาออกมาก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ ช่วยดีนะคุณย่า
เอออย่ามาดูถูกอย่ามาดูถีกคุณชินนะครับ
นั่นแหละ เอ่อแต่แต่คุณจริงเขาเป็นมีมเขาเราจะต้องดูถูกเขาด้วยเหรอ
อย่ามาดูถีกชินนะชินเคยพูดคำนี้ด้วย ชินไม่อยู่รังแกได้
อ้าวเหรอ <laughs> ใช่แล้ว
อะไรอีก
มีอะไรอ่ะ ฮะ
อะไรอีก
Hacker Box What the fuck
Hacker box hacker hack เดี๋ยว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 มึงจะส่งมาถึงไหนเดี๋ยว ลูกตุ้มเหรอ ตัวถ่วงแน่ๆแต่มันถ่วงอะไร ถ่วงถ่วงถ่วง
มีอะไรที่เราต้องทวงด้วยเหรอวะ
ถ่วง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  ใช่ไหมถ่วงใช่ไหมมีรูอยู่แค่อันเดียว
ฮะส่องดิ
โอ้โห
โอ้
Holy shit
มาเป็นกลไก
นี่อะไรเนี่ย กุญแจมึงเอามาทำไม กุญแจกุญแจ ซารุ ลักษณะมันคุ้นๆเนาะเพื่อนเพื่อนว่าซารุ
เหมือนเคยเอาไปใส่ที่ไหนสักจุดกันนะ
มึงมึงคุ้นๆไหมคุ้นๆไหม คุ้นๆปะมึงว่าใช่ปะ ใช่ปะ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 
เอ๊ะ <laughs> โอ้โหมึงมึงกลับให้แบบอัตโนมัติเลยอย่างนั้นเหรอ
อ่ะเดี๋ยวนะ แล้วยังไงต่ออ่ะเราอ่ะลองดึงมาปิ้วอ่ะถูกเลยไหม
ยังจะถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
เออ
กูขอดาบสักกัน
เอาดาบมาดิ <laughs> ความคิดเดียวกันเลยเจ้ย
ขอดาบสักกันนะวะ
เอ่อถ้าที่อ่านเนี่ยมันประมาณว่าตอนเนี้ยเอ่อเขาเนี่ยกำลังเจอปัญหาที่ร้ายแรงมากๆซึ่งมันทำให้ฉันไม่สามารถกลับมาที่เวิร์กช็อปได้และด้วยความรู้ที่ฉันแบบอ่าสั่งสมมาตลอดชีวิตเนี่ยทำให้คุณอ่ะ
อือฮึ
อ่าสามารถอ่า ตามรอยของฉันได้หรือเปล่านะเพราะว่ามันเหมือนมีเขียนทิ้งท้ายไว้ว่าสามารถ แกะรอยตามหาฉันได้อะตาม
ก็คือมันบอกให้เราไป่
เอ่อที
ทำต่อเลยทำในสิ่งที่เราทำต่อแล้วก็ตามรอยเขาให้เจอนะอารมณ์ประมาณนั้นอะ
แปลว่าแปลว่าแปลว่าตอนเนี้ยคือถ้าเราทำอันเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะเจอเขาถูกป่ะ
อ่าพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ ใช่มีสิทธิ์แหละ
เออ
มีสิทธิ์แหละแต่ตอนนี้อะไร
ช่วยช่วยอะไรครับ
ว้าย เอากูก็นึกว่าจะเก็บ
เฮ้ย มึงโยนถ้วยอย่างนี้เลย
น่าเนียน โอ้โหกลไกมึงนี่นะ ไปแล้วนะครับ
เอ่อนี่กูอยู่ในฮอกวอตส์เลกาซี่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับคุณอยู่ในฮอกวอตส์เลกาซี่นะครับ แล้วเราก็จะมาจุดไฟกัน โอ้
เออชอบกลไกอย่างเงี้ย
ด้วย
เราเพิ่งเคยเห็นมือตัวเอง
เสียงอะไร ใครตามกูมาอีกแล้ว
ไม่รู้ครับ
มึงตามกูมาอีกแล้วเหรอไอคนนั้นอะมึงตามกูมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาตามคุณมาแบบ ทุกฝีก้าว
และนี่ก็คือ <laughs> part สาม
นี่คุณจะติดต่อกันไม่ได้อะ
สำหรับวันนี้นะคะขอพักไว้เพียงแต่เท่านี้นะคะอันนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นสวนของอาจารย์ Leonardo นะคะเขาชอบมาที่นี่มากเลยเนาะ
เขาชอบสวนครับแต่ทำไมรูปปั้นตรงสวนมันน่ากลัวน่ากลัว
เอาจะน่ารักดูดิเป็นปีกมีอะไรนะ
เออคุณคุณคุณย่าคุณย่าคุณย่าซูมซูมซูมภาพไปที่ป้ายดิเออ คุณคุณแก่ด้านซ้ายคุณแก่ด้านขวา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอย่าเพิ่งแก้
สนใจแล้วหนึ่ง
นู่น อย่าอย่าเพิ่งแก้นู่นไปรอ part สามนู่น
นี่อะไรอ่ะ
เออหน้าดึงอีกเลยเนอะ
นี่อะไรเนี่ยหมุนได้ด้วย
เออน่าสนใจเอ๊ะ
เอาละค่ะเราหยุดกันแค่นี้ก่อนนะคะแล้วไปเจอกันใหม่ครั้งสามนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายอันนี้อะไรวะเนี่ย
<laughs> บายบายครับเออมึงหยุดอยู่นี่